เข้าโบนัสหมุนฟรี 10 ครั้งครับ ในเกม Lucky Neko ครับ เกมใหม่ของค่าย PG Slot นะครับ ผ่านไป 2 ครั้งเกลือครับ 3 ครั้งยังเกลือครับ โอเค แมวกวักมาครับ มาอีก1คูณ8เฮ้ย จะไม่แตกเลยเหรอวะ โอเค คูณ 12 2,800 ครับ มาแต่ตัวคูณเลยครับ อย่างน้อยก็คูณ 12 ครับ มาอีกหน่อย 120 คูณ 12 ครับ เป็นคูณ 14 แล้วนะครับ 2 ครั้งสุดท้ายคูณ 16 ครับ อุ้ยมาน้อย ครั้งสุดท้ายครับ โอเค 200 คูณ 16 ครับ คูณ 18ช็อตนี้ได้แค่ 3,200 นะครับ สรุปรวมเราอยู่ที่ 8,480 นะครับ สวยงามครับ